ว้าวพาซองเห็ดค่ะ ไม่ทราบว่าเห็ดอะไรเนี่ย ขึ้นเต็มเลยขึ้นเยอะมาก เนี่ยขึ้นเยอะมาก ขึ้นข้างปวกนะ แต่ก่อนเห็ดโคนเคยขึ้นเนาะ แต่นี้เขาไม่ขึ้นขึ้นแต่เห็ดอันนี้เลย เยอะมาก เดี๋ยวพาส่องนะ เออแต่ก็ไม่กล้ากินแล้วดูแล้วมัน ไม่เหมือนจะเป็นเห็ดกินได้อะนะ นี่เยอะเยอะเยอะจริงๆเนี่ย ขึ้นเต็มมัน ขึ้นข้างปวก นี่ต้นยี่หร่าขึ้น เนี่ยขึ้นเยอะมาก นู่นนู่น นี่ เยอะมั้ย เยอะ นี่เลย ไม่ทราบว่าเป็นเห็ดกินได้หรือเปล่าใคร ใครทราบว่ากินได้ก็คอมเมนต์มานะ <laughs> เยอะมาก ขึ้นมานี่ เลื้อยมานี่ขึ้นขึ้นคล้ายเห็ดโคนเพียบเลย กระจายมานี่เต็มเลยเนี่ย พอนะมาทางนี้อีกนะเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ เยอะมาก ขึ้นคือเห็ดโคนเพียบเลย